สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาวันพฤหัส ลาวพัฒนาของเรารอบที่ผ่านมานะทุกคนมาดู มารูดห้านะคะ มาห้าสามนะ ลาวพัฒนานะคะ มารูดห้านะคะ อ่ะ มารอบใหม่นะทุกคน คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชิ้นนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสตินะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ มา ลาวพัฒนาของเรานะคะ วันนี้ได้อะไรอ่ะ วิ่งรูดเลย เป็นเพียงแค่แนวทางนะทุกคน ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ อืม ทำไมยังเอียง กล้องบ้านๆ <laughs> อ่า นี่นะคะ ลาวพัฒนานะ ลาวพัฒนา นะคะ ประมาณนี้นะทุกคน ลาวพัฒนาฟันสองนะคะ เด่นสี่ เด่นหก เด่นแปดนะทุกคน ลาวพัฒนานะคะ นี่คือ อันนี้คือตามสูตรนะ ถ้าเด่นก็เด่นสี่ เด่นหก แล้วก็เด่นแปดนะคะ เด่นสี่ก็สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด หกก็หกสอง หกห้า หกเก้านะคะ แล้วก็ แปดก็แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบตัวเด่นนะ นะคะ อ่ะ นะคะ ลาวพัฒนา ฟันสองนะ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี รวยๆ ปังๆ นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ